มีตัวอะไรคะลูก
นี่ตัว
ตัว ตัวอะไรคะ
นี่ตัวกิ้งกือ
กิ้งกือไหนไปดูดิ ว้าว
พอจับได้มันนิ่ม
จับได้เหรอ มาดูสิมาดูใกล้ๆ มันไม่ทำอะไรหรอกลูก มาดูสิ เร็ว
มา
นี่นี่มาดูมา
พ่ออุ้มมา
ฮะ
พ่ออุ้มให้แม่หน่อย
อุ้มทำไมอะลูก นี่น้ำหนึ่งโดดลงมาอย่างนี้ดิลูก มาอย่างนี้ค่ะ มาอย่างนี้มาพ่อลองอย่างนี้มา มาเร็วเร็วเอามือมา มา
ครับ
ไม่ต้องกลัว มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อ่า
ไม่กลัวค่ะ
ตะอุ้มตะอุ้ม
ไม่เป็นไร ไม่กลัวกลัว <laughs> กลัวมันทำไม มันทำอะไรไม่ได้มา ลงมา พ่อก็เดินเนี่ย พ่อก็เดินเนี่ยลูก อย่าไปกลัวมัน มัน มันเดินตามเราไม่ทันหรอกลูก
ไม่
ลงมามา
อะ
พ่ออุ้มลงงี้ ไป วิ่งงี้ นี่อยู่งี้ มันอยู่งู้น นู่น นี่มา เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาน้ำหนึ่งดูสิ เฮ้ย กลัวเปล่า
อุ้ย
กลัวไหม
เราเราแม่ให้หนูกิ้งกือ
อู้ กิ้งกือน่ะ
ใช่ใช่ใช่ให้แม่งนี่มันปืนเลยอ๋อ
เออ
นึกออกแล้วเอานิ้วปืนมาเม็ดก่อน
ฮะ
เอานิ้วปืนมาเม็ดก่อนเราจัดการให้
อ๋อ เดี๋ยวจัดการให้ โอเค
เอาปืนมา
ไปแล้วนะกิ้งกือ ไหนกิ้งกือ
จุ่ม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 
โอ้ไปแล้ว ทำไม เอารถยิงมันเหรอลูก เอารถ
จุ่ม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 
เอารถยิงกิ้งกือ ใช่ไหม
จุ่ม
เออ
จุ่ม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 
อ่ะ มีอะไรจะบอกน้องๆมั่ง มีอะไรจะบอกน้องๆมั่ง
สวัสดีค่ะ
อ่า
มันกิ้งกือมันจะกวาดเลย
โอ้
เราอาน้ำมันช่วย
อ่า บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายไปกลับทางโน้นนะ
ไปแล้วนะกิ้งกือ ไปแล้วนะกิ้งกือ
บ๊ายบายกิ้งกือ
โอเค
ไปซื้อขนมก่อนไปไปซื้อขนมก่อนนะ
ค่ะ